ไทยครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูตลาด อ่าขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมก็อยู่ติดกันกับเป็นถุงๆมีนะครับหน่อไม้นะครับผม เนี่ยจะมีเห็ดเผาะด้วยนะ นี่จ้ะยังมีน้ำเต้าหู้มีมีพวก อ่า อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้ต้มจืด
เออต้มจืดพวกนี้ครับ น้ำดอกไม้ยี่สิบบาทอ่ะนี่ยี่สิบห้าครับผม ก็ยี่สิบบาทมีสิบห้าบาทเป็นถุงก็มีนะร้อยหนึ่งถุงเล็กถุงใหญ่ เล็กกับถุงใหญ่นะ นี่จ้ะ เนี่ยอันนี้ยี่สิบบาทก็มีครับ หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองเป็นตอนนี้พริกเยอะมากๆเลย มีอยู่สามซอยแต่ว่า จากปากซอยเยอะทุกอย่างครับผมนี่ อย่างน้อยอาจจะได้ไม่เจาะลึกนะครับก็พาชมคร่าวๆนะห้าสิบบาท นี่แตงลาย ห้าสิบบาท อันนี้ถูกมากเลยนะ ตัวผักยาว ผักบุ้งจีนนะครับผมสามสิบบาท ตัวละสามสิบเหรอ อ๋อมันนี่นะ <laughs> กี่กิโล อันนี้ก็ดอกกระเจี๊ยบใบกระเจี๊ยบ ใบชะพู ผักกีตูมีโหระพามี อ่า ถูกนะเนี่ย เคยซื้อเจ็ดสิบแปดสิบบาท ผักบุ้งน้ำนะครับผักบุ้งยาวนะครับเพื่อนนะนี่ ถุงละสี่สิบบาท เจ๊ที่ผมเคยซื้อยี่สิบยี่สิบบาทอันนี้ราคาถูกไหมสิบห้าบาท ผักกาดหอมแล้วสวยๆด้วยนี่จ้ะ นี่ มีทุกอย่างครับตามนี้เลย ถ้าไม่ถูก คะน้าก็มีเจ็ดสิบบาทครับนี่น่าจะเป็นถุงนะถุงละร้อยก็มีครับผม ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมันมีหลายซอยนะเพื่อนนะเข้ามาได้ได้เลยนะ ก็เดินให้ทั่วนะครับมีทุกอย่างนะทางเดินสะดวกสบายครับผมตัวนี้ก็จะเป็นผักนะครับผมก็จะเป็นผัก ทุกอย่างทุกชนิดครับผมเป็นผักถุงนะครับนี่เยอะมากเลยครับสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย Channel นะครับ นี่ลุงน้อยอยู่ที่ตลาดไทครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูตลาด อ่าขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับผมก็อยู่ติดกันกับ อ่า โซนพริกนะครับเพื่อนเพื่อนนะ นี่จ้ะเดี๋ยวพาชมไปเรื่อยๆนะ วันนี้ก็จะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม เยอะมากๆนะครับเมื่อนะเดี๋ยวน้อยพาชมไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะพาชมคลิปนี้จะเป็นคลิปรวมให้ด้วยนะครับผม พาไปดูผักด้วยนะครับผม เนี่ยครับพวกขิงพวกข่าอยู่มาอยู่โซน อยู่โซนทางนี้นะครับอยู่ติดกับ อ่าสวนอาหารนะครับผมแล้วก็อยู่หน้าห้องน้ำแถวเนี้ยครับผม เนี่ยครับผม มองก็จะโล่งขึ้นนะครับผม ผักพวกนี้มันจะกลิ่นมันจะฉุนก็อยู่มาอยู่ข้างนอกก็อากาศดีครับผม อันนี้ครับผม มีเยอะๆเลยครับผมขิงข่ามีได้นะ เป็นถุงๆก็มีนะครับเพื่อนนะ นี่จ้ะ ทางนู้นนะครับแล้วก็โซนนี้ก็จะเป็น หน่อไม้ดองนะครับเพื่อนนะหน่อไม้ดอง หน่อไม้ต้มหน่อไม้สดครับเพื่อนนะ นี่ครับผมเดี๋ยวน้อยพาเดินไปเรื่อยนะคลิปนี้อาจจะเร็วๆหน่อยนะครับผมก็เป็นถุงๆมีนะครับหน่อไม้นะครับผม เนี่ยจะมีเห็ดเผาะด้วยนะ นี่จ้ะ อ่ะมาชมไปเรื่อยครับเดี๋ยวน้อยพาเดินวนไปนู่นนะ นี่จ้ะ มาได้เลยครับผมอยู่ที่ตลาดไทตัวนี้ก็จะเป็นพวกสตอครับผมสตอนะครับผมสิบห้าบาทยี่สิบบาท นี่ อันนี้ก็จะเป็น อ่าใบตองนะครับผม ใบตองสุโขทัยเนาะสุโขทัยใบตองก็มีนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวมาดูเป็นผัก เป็นแพ็คๆนะครับเป็นเห็ดพวกพวกเห็ดนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเห็ดนะอยู่ติดกับ ตลาดสดเก่าครับเพื่อนเนี่ยตลาดสดเก่ากำลังปรับปรุงครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะเพื่อนนะก็เข้ามาดูได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผัก เมืองหนาวนะครับผม แล้วก็พวกเห็ดพวกอะไรครับ อ่าก็เป็นแพ็คๆนะครับเพื่อนนะก็ราคาไม่แพงก็ยี่สิบบาทมีครับผม นี่เข้ามาดูได้นะครับ มีเห็ดทุกอย่างครับเห็ดนางฟ้าเห็ดนางลม เห็ดหูหนูก็มีก็มี ที่สามสิบบาทครับผมแพ็คได้ยี่สิบบาทมาได้เลยนะเป็นถุงๆก็มีครับผม นี่จ้ะขออนุญาตนะครับ เข้ามาเลยนะครับผมอยู่ที่ตลาดไทนะครับ ทางเดินสะดวกสบายเพื่อนตรงนี้ติดกับ ตลาดสดเก่าครับผมกำลังปรับปรุงนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสองฝั่งเลยนะเพื่อนนะ เป็นพวก เห็ดแล้วก็ของแพ็คนะครับผมเป็นชุดก็มีนะ ชุดแกงก็มีนะครับผมนี่ ชุดแกงมีน้ำเต้าหู้มีมีพวก อ่า
สวยเลย
อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้ต้มจืด
เออต้มจืดพวกต้มจืดเนี่ยพวกแกงเห็ดนะครับเพื่อนนะ ชุดเท่าไหร่
จืดแกงเลียง
อืมอ่ายี่สิบโอ้โห
บาทเองค่ะ
แกงเลียงก็มีครับผม
อันนี้แกงเลียงค่ะ
เออแกงเลียงมีขี้
อันนี้ผัดผักรวม
อ่าผัดผักเป็นชุดก็มีครับผมนี่มาได้เลยนะ อ่าผัดผักมีครับผมมีทุกอย่างครับ นี่ครับเป็นชุดนะครับ
บาทถูกสิบบาทเอง
อืมสิบบาทเนาะ
สิบบาท
อ่า
อันนี้จะแพงหน่อยแครอทตาหวาน
แครอทนะ อ๋อลันเตาหวานเจ็ดสิบบาทก็ตามของของมีน้อยเนาะ
อันนี้เมนูสุขภาพทั้งนั้นเลยร้านเนี้ย
อืมนะสุขภาพนะเห็ดทั้งนั้นเนาะ
จ้าเนี่ยทั้งนั้นเลย
นี่ทั้งนั้นเลยนะครับมาได้เลยนะ นี่เหรอเซรีเหรอ
จ้า
เซรีเห็ดฟางเจ๊ เจ๊ เจ๊ปุ๊อ๋อตลาดไทนะครับผมก็เข้ามาดูได้ครับผมอยู่โซนเนี้ยครับโซนเห็ดแพ็คนี่ครับผม เห็ดสุขภาพเนาะมาได้เลยครับผม เนี่ยโอเคครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวน้อยพาเดินไปเรื่อยนะ เข้ามาดูได้นะครับอยู่โซนเห็ดสุขภาพเห็ดแพ็คนะครับผม เนี่ยเป็นแพ็คๆนะ ก็สะดวกสบายนะครับเพื่อนนะ ทางเดินกว้างขวางมากๆเลยครับที่เห็ดนี่นี่เวลา สิบเอ็ดโมงนะครับเพื่อนนะ ก็เข้ามาดูได้ลุงน้อยพาชมนะครับผม ก็จะมีซอยตัดกลางนะครับ ทางเดินกว้างขวางมากๆนะครับเพื่อนนะ นี่มีเห็ดครับหลายราคาครับ เห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมมีนะครับหกสิบบาท เห็นไหม ของถูกๆเลยครับผม มาไลฟ์สดนะ
อะไรคะ
มาถ่ายทำ นะถ่ายทำคนสวยเหรอ
ไปไหน
ไปทำทุกร้าน ของนี่ครับเห็ดเห็ดหูหนูอันนี้โลละหกสิบเหรอ อ๋อหกสิบบาทคือหนึ่งกิโลเนาะเป็นแพ็คก็มีสิบบาท ขออนุญาตนะ นี่ หกสิบบาทนี่ถุงใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอ เห็ดอะไรครับ เห็ดนางรมเนาะเป็นแพ็คก็มีสิบห้าบาทมีครับผมเป็นถุงหกสิบบาทมีนะครับผมเข้ามาดูได้เนาะอยู่ที่ตลาดไทนี่แหละ ขายดีไหม เนาะ ทางทางเดินดีเนาะกว้างขวางตลาดไททำใหม่เนาะ โอเคขอบคุณนะครับผมมาชมก่อน ก็มาเดินดูได้นะครับอยู่ที่ตลาดไทนะ ของเยอะนะครับผม เนี่ยครับ เป็นแพ็คๆมีครับผม เดี๋ยวน้อยพาเดินไปดูนะครับดูผักนะ ก็วันนี้ก็คลิปนี้ก็จะพามาดูว่า อ่าคลิปนี้มีอะไรมั่งครับเป็นรวมนะอยู่โซนไหนครับผม อ่าเนี่ยครับผม อันนี้ของเขาก็จะหมดนะครับเพื่อนนะเป็นเห็ดนะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดรวมเห็ดเห็ด อ๋อเห็ดแบบแบบบานก็มีนะสามสิบห้าบาท เห็ดฟางครับผมแปดสิบบาทก็มีห้าสิบบาทแปดสิบบาท ตามความสวยตามเกรดนะครับเพื่อนนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นผักเมืองหนาวเพื่อนนะ โอเคครับผม คลิปนี้มาแนะนำนะครับว่า ตอนนี้เดินพาเดินตลาดนะครับผม ก็จะเป็นพวก มะกอกนะครับผม แล้วก็มะเขือเทศนะครับเป็นรวมๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นรวมนะครับผมมีมะเขือเทศด้วย อันนี้พุทรา
บักทันบักทัน
มะคัน
รู้จักบ่บักทัน
<laughs> มะคันพันอะไร
พุทราไงเธอ
พุทราอะไรนะ พุทราพันอะไร
เธอ
ลูกเล็กๆนะน่ารักน่ารัก
สาแก้ว
อ๋อพุทราแก้วลูกเล็กๆเนาะ อืมพุทราแก้ว มีมะม่วงแก้วก็มี แก้วบ้านนั่นนั่น หัวเหลืองๆเนาะ
ใช่ใช่
โลเท่าไหร่ เจ็ดสิบ <laughs> อร่อยนะมะม่วงแก้วเนาะหากินยาก
จริงๆราคานี้นะขายอ่ะนี่มันเหลืออยู่แค่นี้ก็เลยขาย
อ่าเออ อ๋อลดราคาให้นะครับเนี่ยอันนี้คือลดราคาแต่หัวเหลืองๆกินอร่อยนะ มะม่วงแก้วนี่มันหากินยากมันแพงอยู่แล้ว แพงกับเขาหน่อยแต่มันอร่อยเนาะ มาได้เลยครับผม เนี่ยจ้ะ เนี่ยผักเมืองหนาวเพื่อน เขามาดูได้นะครับผมโซนนี้ก็จะเป็น เป็นใบตองพวก ใบเตยนะครับเพื่อนนะมะม่วงเนี่ยมะม่วงเดี๋ยวดูราคามะม่วงสิบห้าบาทสิบบาทมีครับ น้ำดอกไม้ยี่สิบบาทอ่ะนี่ยี่สิบห้าครับผม ก็ยี่สิบบาทมีสิบห้าบาทเป็นถุงก็มีนะร้อยหนึ่ง นี่แปดสิบบาทมีครับผมเป็นน้ำดอกไม้ครับผม ก็สีทองป่ะ น้ำดอกไม้นะครับผมโอเค ไปต่อนะครับเพื่อนนะ ไปลุงน้อยพาไปดูผักรวมนะครับผมตรงนี้จะเป็นหน่อไม้เนี่ย หน่อไม้ครับผมหน่อไม้ต้มนะครับผมถุงละยี่สิบบาท หน่อไม้ต้มสี่สิบบาทมีถุงเล็กถุงใหญ่ เล็กกับถุงใหญ่นะ นี่จ้ะ เนี่ยอันนี้ยี่สิบบาทก็มีครับ หน่อไม้ดองหน่อไม้ดองเป็นถุงๆยี่สิบบาทอันนี้สามห้าครับผมหน่อไม้ดองบ้านบ้านเลยนะ ถุงใหญ่ถุงเล็กมีครับผม จ้ะไปไปต่อครับผม เดี๋ยวจะพาเดินวนรอบๆนอกนะครับเมื่อนะ อันนี้ก็จะเป็นขิงเป็นข่าครับผมโซนเดียวกันกับตรงนู้นแหละครับที่เดินมานะครับผมตอนนี้ลุงน้อยเดินวนนะครับผมเดินรอบนะ ก็นี่จะเป็นสิ่งขิงเนาะ พวกขิงพวกกระชายพวก พริกไทยเครื่องเครื่องผัดเครื่องแกงครับเพื่อนนะ นี่ครับผม เยอะแล้วร้านน้องโบครับผมเนี่ยเบอร์โทรตามนี้นะครับเพื่อนนะ ไปเร็วๆนะครับเพื่อนนะ อ่านี่ก็จะเป็นกระชายพวกกระชายพวกขิงพวกอะไรครับผม นี่พวกทำเป็นแพ็คเป็นถุงเรียบร้อยแล้วครับผม มาได้เลยนะครับสามสิบบาทมีนู่น ห้าสิบบาทครับผมขิง กระชายก็มีนะครับผม พริกไทยนะครับผม นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโซนนี้ก็จะเป็นผักหมุนเวียนนะครับเป็นมาเปิดขายรถนะลุงน้อยทำคลิปไปแล้วนะครับผม ก็เข้าไปติดตามรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะ ลุงน้อยทำคลิปไปแล้วครับนี่ก็เป็น ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม ก็ราคาไม่แพงครับ ทำเป็นชุดๆไว้เรียบร้อยก็ ก็มันก็จะไปทะลุกันกับซอยที่ลุงน้อยพาชมที่แรกครับผม เดินทะลุถึงกันได้เลยนะ เนี่ยก็น่าจะประมาณยี่สิบบาท อันนี้ก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับผม ทำเป็นชุดๆต้มยำเรียบร้อยครับผม
ปลาทูกับชะอม
อันนี้ก็จะเป็นพริกครับผม ไป อ่าคลิปนี้ลุงน้อยก็พาไปเร็วๆนะครับผมนะ อ่าคลิปอาจจะไม่ยาวนะลุงน้อยพาชมไปเรื่อยๆนะ ก็พามาชมบรรยากาศนะครับเพื่อนนะว่าของ อยู่ตรงไหนมั่งครับพริก พริกลุงน้อยก็ทำคลิปไปแล้วนะเข้าไปติดตามคลิปก่อนหน้านี้ได้ครับผมก็ลุงน้อยก็พาชมแบบละเอียดอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เดินทุกซอยนะครับทุกร้านนะ อาจจะพาดมพาชมคร่าวๆนะเพื่อนนะ นี่จ้ะพริกครับผมก็ มีเยอะตอนนี้พริกเยอะมากๆเลย มีอยู่สามซอยแต่ว่า จากปากซอยถึงท้ายซอยเลยนะอันนี้คือท้ายซอยนะครับผมปากซอยอยู่นู้นนะอยู่หน้าห้องน้ำครับเดินทะลุมานี่นะ นี่จ้ะ เดินทะลุเข้ามาก็จะเป็น เป็นผักหมุนเวียนนะครับ รถเปิดท้ายนะ ก็จะเปิดท้ายลุงน้อยพาไปชมนะครับอยู่ เข้าไปติดตามรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะลุงน้อยก็ตรงนี้ก็จะเป็นผักรวมนะ เดี๋ยวลุงน้อยก็จะพาเดินชมผักรวมนะ นี่จ้ะไป ก็พาเดินดูไวๆนะ ก็จะมีทุกอย่างครับผักรวมก็จะมีผักพวกผักใบผัก พืชไร่นะครับพวก เนี่ยครับมะเขือเทศ อ่ามะเขือนะครับมะเขือเปราะสี่สิบบาท อันนี้แตงครับผม
วันนี้
อ่ามะเขือยาวนะครับผมก็มีนะครับ มีเยอะทุกอย่างครับผมเนี่ยอย่างน้อยอาจจะได้ไม่เจาะลึกนะครับก็พาชมคร่าวๆนะครับเพื่อนนะ นี่ครับ ผักกาดหอมก็มีครับผม นี่ผักสวยๆใหม่ๆเลย แบบนี้เลยนะครับผมนะ ก็มีเยอะนะครับมาได้เลยนะ เดินสะดวกสบายครับ แล้วก็จะเป็นหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็ มะเขืออ่อนนะ ไอ้มะเขือข้าวโพดอ่อนนะครับ หน่อไม้ฝรั่งมีตรงนี้ครับผมแล้วก็หน่อไม้ฝรั่งเดินตัดไปนี้นะ มีเยอะครับผมเพื่อนนะ ถั่วฝักยาวมีทุกอย่าง อันนี้ ไอ้บัวพวกบวบครับห้าสิบบาท นี่แตงลาย ห้าสิบบาท อันนี้ถูกมากเลยนะ ถั่วฝักยาวสี่สิบบาทเองครับเพื่อนนะ ราคาถูกนะตอนนี้มากๆเลยนี่เข้ามาชมได้นะครับผม มีทุกร้านเข้ามาได้เลยครับเป็นผักรวมนะ ราคาถูกสดใหม่จริงๆครับเพื่อนนะ ทางเดินทางเดินนี่สะดวกสบายมากๆเลย นี่บรรยากาศนะครับผมคนกำลังมาเยอะๆเลยครับคึกคักมากๆเลย เนี่ยครับเป็นพวก มะเขือ มะเขือเปราะสี่สิบบาท ร้อยสี่สิบบาทร้อยหนึ่ง ประมาณหกสิบบาทลูกใหญ่ๆเนี่ยแตงแปดสิบบาทเพื่อน ของเยอะนะตัวนี้นะ อันนี้จะเป็น ผักบุ้งจีนนะครับผมสามสิบบาท ตัวละสามสิบเหรอ
มัดมัด
อ๋อมันนี่นะ <laughs> กี่กิโล ห้าโลสามสิบบาท ถูกไหมถูกเนาะ ปกติมันโลละยี่สิบเนาะ เคยเคย
โลละหกบาท
เออด้านนี้ถูกนะครับผม แล้วของก็เยอะมากด้วยเนาะ <laughs> ขอบคุณครับผมมาได้เลยนะครับอยู่ที่ตลาดไทยครับผมที่ขายเป็นกิโลก็มีนะยี่สิบบาทครับอันนี้ก็ประมาณยี่สิบบาท ผักบุ้งจีนครับเพื่อนนะ ผักขายน้อยพาโดนดูผักใบนะครับผมผักใบก็จะมีพวกนี้โหใบสวยๆเลยครับ ผักใบบัวบกสิบห้าบาทผักกระแยงก็มีนะ อันนี้ก็ดอกกระเจี๊ยบใบกระเจี๊ยบ ใบชะพู ผักกีตูมีโหระพามี อ่ากะเพรามีนะครับผมแล้วก็ ผักกาดหิน <laughs> ผักกาดครับสามสิบบาทครับ อ่าผัก ผักชีใบเลื่อยยี่สิบห้าบาทเพื่อนนะ นี่ถั่วถูกมากแล้วสี่สิบบาท <laughs> อันนี้ชะอมยี่สิบบาท มาได้เลยนะครับอยู่ที่ตลาดไทยครับเพื่อนนะ นี่นี่เดี๋ยวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ตุ่นเจนาเนาะ นี่เบอร์โทรใครสนใจก็โทรมาได้นะครับเบอร์โทรตามนี้นะ <laughs> <laughs> ขอบคุณครับผม ไปไปต่อคำเพื่อน นี่ผักบุ้งโอ้ยมีเยอะมากมากเลย ผักบุ้งสี่สิบบาทนี่ ผักบุ้งมาได้เลยเนี่ยผักบุ้ง นี่ร้านผักบุ้งไทย เฮียมานะเจ๊หมวยนะครับเพื่อนนะใครสนใจก็โทรตามนี้เลยนะผักบุ้งนะ ที่ตาผักบุ้งครับสวยๆแบบนี้เลย สี่สิบบาทเหรอ ถุงละสี่สิบบาทพี่ ถูกนะเนี่ย เคยซื้อเจ็ดสิบแปดสิบบาท ผักบุ้งน้ำนะครับผักบุ้งยาวนะครับเพื่อนนะนี่ ถุงละสี่สิบบาท เจ๊สี่สิบบาทเหรอถุงหนึ่ง ถุงละสี่สิบบาท โอ้เยอะนะ ถูกด้วยนะครับเพื่อนนะ ของมันเยอะเนาะมันออกเยอะแล้วมันถูก อันนี้ก็สี่สิบบาทนะในผักบุ้งมันออกดีอยู่แล้วเนาะ มาได้เลยครับผมโอเค
เติมน้ำมันแล้วไปราคาเนี้ย
ฮะ
ไปตลาดด้วยนะเนาะ
<laughs> มาราคาถูกนะนี่เนาะ
จะเอาน้ำเติมแล้ว
<laughs> สี่สิบบาทมันถูกนะปกติ ก็ขายห้าหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบนู่นนะ ของไม่มีตอนนี้ของมันเยอะครับเพื่อนนะ นี่แบบนี้นะ อันนี้เจ๊ปานีอ่านี่ให้ดูแบบนี้นะครับอันที่เขาปลูกในน้ำนะครับเพื่อนนะเนี่ยเป็นมัดๆแบบนี้เลย แล้วก็มาได้เลยนะเจ๊ เจ๊วานีผักกุ้งน้ำเจ๊เจ๊นีนะครับผมเบอร์โทรนะ นู่นเดี๋ยวพา ขอดูเบอร์โทรแป๊บนึง เจนีนะครับมาได้เลยครับผมนี่ มาช่วยซื้อหน่อยนะครับผมราคาไม่แพงครับผมเนี่ยครับเบอร์โทรครับเพื่อนนะมาเดินหาเจนีนะ อยู่ที่โซนผักรวมครับผม ผักบุ้งนะ ผักบุ้งน้ำเนี่ยครับผมโอเคขอบคุณครับเจ๊ แนะนำให้นะครับผมก็มาช่วยซื้อนะครับของถูกเนี่ยผักกาดหอมยี่สิบบาทสิบห้าบาทสิบบาทมีนะครับ สามสิบบาทสี่สิบบาทผักผักแป้นนะครับผม โอ้ของถูกนะครับเมื่อนะ อ่าของถูกก็มาช่วยซื้อนะครับของถูกผักถูกมากเลยตอนนี้ เออราคามันลงนะครับผมสิบห้าบาท เนี่ยผมเคยซื้อยี่สิบ ยี่สิบบาท อันนี้ราคาถูกไหมสิบห้าบาท ผักกาดหอมแล้วสวยๆด้วยนะครับเพื่อนนะ แล้วก็เนี่ยมาดูผักกระเฉดน้ำ ผักกระเฉดน้ำกำละสิบบาทเพื่อน นี่กำละสิบบาท ขออนุญาตนะครับ อันนี้ร้อยหนึ่งถุงหนึ่งเหรอ ถุงละร้อยกี่กิโล สิบโลห้าโลอ่าถุงละห้าโล นี่สุริยากระเฉดน้ำทองกระเฉดทองนั่น ในเจ้าของเลยนะ <laughs> ตามรูปนั้นเลยเนี่ยนั่งจนเป็นเลยเบอร์โทรนั่นเพื่อนนะ ใครสนใจก็โทรมาครับผักกระเฉดทองนะครับผม อ่านี่ของสวยๆนะครับ กระเฉดแปดสิบบาทเออนี่แปดสิบบาท เอาไปใส่ยำ <laughs> ขอบคุณครับเนี่ย นี่ครับถุงละหกสิบบาทก็มี มาได้เลยนะถูกๆเลยครับตอนนี้ ของถูกมาช่วยซื้อได้ครับผม นี่ เป็นถุงก็มีนะหกสิบบาทครับผมนี่กำละสิบบาทกำใหญ่ๆเลยสิบบาท ผักกระเฉดน้ำครับผมถุงละเจ็ดสิบบาทมี นี่เลยครับผม นี่เยอะเลยผักกระเฉดครับผมสดๆใหม่ๆเลยนะถ้าดูมะละกอครับเพื่อนดูหุ่นมะละกอ เจ๊กุหลาบมะละกอดำเนินแท้ผักรวมสวยสุดนี่เบอร์โทรนะครับเพื่อนนะ เบอร์โทรตามนั้นนะครับเพื่อน ไอ้ร้อยหกสิบบาท มะละกอส้มตำดำเนินกรอบนะครับผม สวยๆเลยนะร้อยสี่สิบบาทเพื่อนนะสวยๆเลยนะแล้วก็ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยราคาไม่แพงนี่ดำเนินร้อยยี่สิบบาทเพื่อน โอเคเยอะๆเลย ร้อยยี่สิบบาทนี่ลูก ลูกเล็กมาหน่อยนะ แต่ถุงประมาณสิบโลครับเพื่อนนะ ห้าโลสิบโลนั่นมีมะละกอเจ๊กุหลาบครับผม เจ๊กุหลาบก็มีมะเขือยาวด้วยนะ หกสิบบาทครับผมนี่เจ็ดสิบบาทถุงละเจ็ดสิบบาทเพื่อน อ่านี่มะ อันนี้สับให้ก็มีอ่ะยี่สิบบาทเอาไปผัดเนาะ อ่าอันนี้ร้อยยี่สิบ นี่ครับผมมาได้เลยนะครับผมหกสิบบาทก็มีนะครับ เดี๋ยวที่ร้านเดียวกันเจ๊กุหลาบครับร้อยยี่ ดำเนินกรอบครับ นี่ร้อยหกสิบบาทมีครับผม ร้อยยี่ครับเพื่อน ร้อยหนึ่ง นี่จ้ะร้อยหนึ่งครับผมก็จะลูกก็ การลูกก็จะตามตามเกรดนะครับผม อ่าร้อยยี่ก็จะ ลูกก็ไม่ไม่ไม่สวยเท่าไหร่นะนี่ร้อยยี่สิบบาทครับผม ลูกใหญ่ๆนะนี่ตามตามไซส์ตามขนาดเขานะ นี่ร้อยยี่สิบบาทครับเพื่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นผักรวมนะเพื่อนนะ ไปเดินน้อยพาเดินดูผักรวมก่อน นี่ครับผักรวมก็จะมีทุกอย่างครับ นี่ราคาก็มีนะ นี่จ้ะ นี่ มีทุกอย่างครับตามนี้เลย แต่ไม่ถูก คะน้าก็มีเจ็ดสิบบาทครับนี่น่าจะเป็นถุงนะถุงละร้อยก็มีครับผม ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยครับตามนี้เลยน้องๆต่อนะครับเพื่อนนะ ก็มะละกอก็มีโซนเนี้ยครับผม ใกล้ๆกับ กระหล่ำ นะครับตรงนี้จะเป็นผักรวมนะเพื่อนนะ ผักรวมก็มีเยอะนะเพื่อนนะก็จะมีแบบอยู่ท้ายรถกระบะนะเปิดท้ายลานหมุนเวียนนะครับผมทางน้อยก็ทำคลิปไปแล้วนะก็โซนนู้นทำคลิปไปแล้วครับตรงนี้ก็จะเป็นผักถุงนะ ทำเป็นถุงแล้วก็จะมีมะละกอฝั่งนี้ครับผม ก็เยอะครับผมลุงน้อยก็พา เดิน รอบๆดูทุกอย่างครับผมก็เข้ามาชม เข้าเข้าไปติดตามรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับผมลุงน้อยก็ทำแยกไว้ให้แล้วนะ ก็มันมีหลากหลายนะครับผมของสดๆใหม่ๆนะ นี่จ้ะ มีเยอะครับผม ตอนนี้มันก็ สิบเอ็ดโมงกับสามสิบเอ็ดนาทีนะครับผมนะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตลาดไทครับมีตลอดนะ ก็เข้ามาชมมาดูมาเลือกซื้อได้เลยนะครับผม ก็สามารถเอารถเข้ามา ขี่เข้ามา ซื้อได้เลยนะครับมอเตอร์ไซค์ครับผม เนี่ยของก็จะมาลงเรื่อยๆนะครับเพื่อนนะ มีตลอดนะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ มีตลอดเข้ามาได้เลยครับผมของมีครบทุกอย่างนะอยู่ที่ตลาดไทตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงนี่ครับผมเห็นไหม มันมีหลายซอยนะเพื่อนนะเข้ามาได้ได้เลยนะ ก็เดินให้ทั่วนะครับมีทุกอย่างนะทางเดินสะดวกสบายครับผม มีครบทุกอย่างครับของมาเรื่อยๆครับผม สดใหม่ตลอดทุกวันครับผมรับประกันนะครับผมอยู่ที่ตลาดไทนี่ครับน้อยก็พาชม แค่คร่าวๆนะครับก็ ก็เข้ามาชมได้นะครับมีครบทุกอย่างครับผม มีผักมี เนี่ยครับผม ก็ เยอะครับผม โอเค นี่ครับผมโอเคครับลุงน้อยก็พาชมทั่วหมดแล้วนะ นี่ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับผม คลิปนี้ลุงน้อยก็พามาชม ผักรวมนะครับก็เดินชมตั้งแต่นู่นแล้วครับผมข่าตะไคร้ครับรอบๆเลย ค่ะคลิปก่อนหน้านี้ลุงน้อยก็ทำไว้แล้วนะ พวกกระหล่ำ แล้วก็พวกเปิดท้ายรถแล้วก็ผักท้ายรถนะครับผมตาลมุนเวียนแล้วก็ อ่าพริกนะครับผม ก็ทำคลิปไปแล้วนะครับผมเนี่ยครับผมก็บรรยากาศครับผมคึกคักนะครับผมของก็จะมาลงเรื่อยๆนะครับผมฝั่งนู้นก็จะเป็น กระหล่ำนะครับพวก ผักกาดลุยพวกกระ กระหล่ำดอกนะครับลุงน้อยทำคลิปไปแล้วนะตัวนี้ก็จะเป็นผักนะครับผมก็จะเป็นผัก ทุกอย่างทุกชนิดครับผมเป็นผักถุงนะครับเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผม ก็จะทำป้ายทำชื่อไว้เรียบร้อยเบอร์โทรนะครับเพื่อนนะก็เดินให้รอบนะครับเมื่อนะมีครบทุกอย่างครับที่อยู่ที่ตลาดไทนะครับผมสดๆใหม่ๆราคาไม่แพงครับตอนนี้ราคาถูกมากนะครับก็มาช่วยซื้อนะครับผมซื้อไปขายไปกินก็ ก็ลุงน้อยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยนะครับผมก็เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับ